คู่รักป้ายแดงเปิดตัวเป็นแฟนปุ๊บ ควงแขนสวีทหวานเที่ยวต่างประเทศ เปิดตัวใช้คำว่าแฟนกันแล้วจ้าสำหรับคู่ของพระเอกแห่งค่ายวิกสามพระรามสี่ บอย ปกรณ์ และนักร้องสาวเฟย์ พรปวีณ์ นีระสิงห์ เฟย์ เอฟ เอฟ เค ที่ไม่กี่วันก่อนหนุ่มบอยเพิ่งออกมาโพสต์ภาพหวานๆประกาศข่าวดีผ่าน ไอ จี ว่ามิถุนาแล้วมีแฟนแล้วด้วยอะ แฮชแท็กไม่คล้องจองแต่คล้องใจ อี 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 แอดเฟฟาไอปอลอทุกคน นั่นคือฉันจิบโกโก้มาจ้า เรียกได้ว่าคู่นี้เขาหวานกันมากๆตั้งแต่คุย จวบจนวันที่ใช้สถานะแฟนก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆเพื่อนๆคนบันเทิงซาสนาน อย่างล่าสุดคู่รักป้ายแดง บอยเฟย์ก็ควงแขนลันลา บินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่สิงคโปร์ พร้อมแชร์โมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งสองต่อสองกันสุดฟินทั้งภาพคู่ภาพเดี่ยวเล่นเอารถอ้อยคว่ำกันเลยล่ะค่ะ